อยฝึกนะ แล้ววันหนึ่ง เราจะได้เป็นพระโสดาบัน นะ ทั้งที่หัวดำอย่างนี้แหละ เราเป็นพระโสดาบันได้นะ หัวโล้นบางทีไม่ได้เป็น นี่มีคนเขาเขียนคำขวัญยุคนี้นะ บอกหัวโล้นอยากรำเนี่ยรำ หัวดำอยากเทศ สังเกตไหมหัวดำมันเทศเหยงเลยเดี๋ยวนี้ ส่วนหัวโล้นเห็นไหม ทำอะไรเละเทะไปหมดแล้ว ครูบาอาจารย์ท่านก็พูดนะว่าทุกวันนี้ พระป่ากลายเป็นพระบ้านทำตัวเหมือนพระบ้าน พระบ้านทำตัวเป็นฆราวาสเป็นไงเป็นฆราวาสก็มีเมียได้ อ๋อ แล้วฆราวาสไปเป็นอะไรฆราวาสยุคนี้เป็นเปรต มีแต่หิวลูกเดียวเลย เข้าวัดก็ไปขอหวยนะเนี่ยมันเป็นเปรตน้ำหิวตลอดเลย มันเสื่อมนะ มันเป็นยุคเสื่อมอย่างร้ายแรงนะ เพราะฉะนั้นเรารีบเรียนธรรมะเรารีบลงมือปฏิบัติซะ เราอาจจะได้ดีก็ได้